พลังจากศิลาศูนย์กลางแผ่กระจายไปทั่วอาณาบริเวณ แผ่นดินที่เคยแห้งแตกระแหงเริ่มมีรอยร้าวสีทองผุดขึ้น เสียงสั่นสะเทือนจากใจกลางผืนแผ่นดินดังก้องอย่างหนักหน่วง ราวกับโลกทั้งใบกำลังตื่นจากการหลับไหลนานนับพันปี อัญญายืนอยู่กลางแสงแห่งศิลา ร่างของเธอประสานกับพลังของโลก เสียงของบรรพชนที่เคยเป็นเพียงเสียงกระซิบ กลับกลายเป็นเสียงประสานของดิน ทราย และหินที่ดังกึกก้องในหัวใจเธอ ข้าเห็นเจ้าแล้ว ผู้ปลุกศิลา เสียงจากใต้ผืนดินเปล่งออกมา เงาของคราโกสเริ่มสั่นไหว มันกรีดร้อง เมื่อพลังของศิลาศูนย์กลางโอบล้อมตัวมันไว้ พวกเจ้าจะเสียใจ โลกไม่ต้องการเสียงของเจ้าอีกต่อไป แต่ในวินาทีนั้นเอง พลังจากผืนดินทั่วทั้งอาณาจักรเริ่มตอบสนอง เสียงของผู้อื่น จากผู้คนที่เคยได้ยินเสียงหิน แต่ไม่กล้าฟัง เริ่มสะท้อนกลับ มานิราหลับตาลงริมหน้าผา วางมือบนศิลา อาเคนยืนเคียงข้างอัญญา วางมือแนบพื้น เสียงของผู้เฝ้าศิลาเก่า คนในอดีต เสียงของดินในหมู่บ้านดาคูน ทุกเสียงรวมเป็นหนึ่งเดียว เราจะไม่ยอมให้เงาปิดเสียงของโลกอีกต่อไป ศิลาศูนย์กลางเปล่งแสงแรงกล้า แยกคราโกสออกเป็นผงธุลี เงาดำถูกผนึกกลับลงไปในพื้นโลกอย่างถาวร ในฐานะเพียงเสียงเตือน ไม่ใช่คำสาปอีกต่อไป อัญญาทรุดลงด้วยความอ่อนล้า แต่บนใบหน้าของเธอกลับเปื้อนรอยยิ้ม พลังยังคงไหลเวียนอยู่ในตัวเธอ มั่นคงและแน่นแฟ้นยิ่งกว่าที่เคย อาเคนประคองเธอขึ้นมา เจ้าทำให้โลกฟังอีกครั้งแล้ว อัญญาพยักหน้าเบาๆ และข้าจะไม่ให้มันเงียบอีกเลย บนผืนแผ่นดินที่เคยเงียบงัน บัดนี้กลับเต็มไปด้วยเสียงของการเริ่มต้นใหม่ และในท้องฟ้าทางทิศตะวันตก เงารูปทรงแปลกประหลาดลอยผ่านเมฆสีทอง ราวกับมีสิ่งใหม่กำลังรออยู่เบื้องหน้า ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเราในเรื่องอัญศิลาจารึก Stonebound ถ้าคุณชอบเรื่องราวของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเขียนฝันปั้นนิยาย เพื่อร่วมผจญภัยไปด้วยกันในทุกจินตนาการ สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์